สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพร้อมกับการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ที่สดตรงทุกวันใน NSP หนึ่งเก้าแปด กับงานดีๆที่จัดขึ้นที่อำเภอชานุมานนะครับในงานประเพณีแข่งเรือยาวสัมพันธ์ไทยลาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณบริเวณถนนริมฝั่งแม่น้ำโขงเทศบาลตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ในงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมคุณผู้ชมจะได้ชมคอนเสิร์ตจากสองศิลปินดังแมนมณีวันและน้องกีต้าร์นิภาพรนะครับในงานนี้จะเป็นงานชมฟรีนะครับคุณผู้ชม เอฟ ซี ของศิลปินท่านใดอยู่ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ และต่อมานะครับเรามาดูภาพล่าสุดจากการอัปเดตของน้องแอ้มชลธิชาได้เผยภาพคู่ยักษ์คุ ยักษ์แห่งตำนานของอำเภอชานุมานและบทเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับน้องแอ้มในบทเพลงคำสัญญาที่ชานุมานนะครับ ที่ได้บอกเล่าถึงตำนานของอำเภอชานุมานนะครับโดยจะมีงานใหญ่อีกงานรออยู่นะครับและน้องแอ้มได้เข้าร่วมในงานนี้นะครับ ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานกฐินสามัคคีณสำนักสงฆ์แก่งคันสูง และคุณผู้ชมจะได้ชมกับมินิคอนเสิร์ตจากน้องแอ้มชลธิชาเริ่มในเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และขอเรียนเชิญมาร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้กันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ วันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะ มาทำบุญกฐินที่วัดแก่งคันสูงนะคะ ก็มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ แล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตของน้องแอ้มด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และคุณผู้ชมมาดูคิวงานของน้องแอ้ม ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการอัปเดตล่าสุดจากอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับ ซึ่งจะมีศิลปินไปร่วมงานงานนี้นะครับหลายท่านเลยทีเดียวและจะมีน้องแอ้มไปร่วมในงานนี้ด้วย และจากการอัปเดตล่าสุดนะครับ รำเพลินวงศกรไม่ได้ไปร่วมงานนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีศิลปินมาร่วมงานนี้เหมือนเดิมและนำทีมโดยครูสลาคุณวุฒินะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตงานบุญงานใหญ่ของสองศิลปินดังสำหรับ เอฟ ซี ท่านใด ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบในครั้งต่อไป หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆในช่องของเรา สวัสดีครับ